โรงรถทรงโมเดิร์น ทำแบบง่ายๆ แต่สวยงาม ออกแบบโดยช่างด้วงบ้านนาสามัคคี อำเภอน้ำยืนครับ แกบอกว่าในเมื่อทำบ้านทรงโมเดิร์น ถ้าทำโรงรถก็ต้องโมเดิร์นด้วย ก็เป็นที่มาในการออกแบบ เหมือนทำง่ายแต่ก็สวยนะ สี่เสา สี่เสาตรงกลาง เป็นทรงโมเดิร์น งามของเราอยู่เด้ ช่างด้วงบ้านนาสามัคคี อำเภอน้ำยืน พร้อมทีมงานครับ ติดต่อได้ แกบอกว่าราคากันเอง ราคามิตรภาพ ติดต่อมาที่เบอร์ลุงพีก็ได้ครับ 097 364 1642 ลุงพีไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ชอบฝีมือก็เลยถ่ายลงโฆษณาให้แกหน่อย แกบอกบ้านทรงโมเดิร์นก็ต้องทำโรงรถทรงโมเดิร์น ก็โอเค จัดไปตามที่แกเสนอครับ แกออกแบบให้ ตอนนี้ก็ 16 กว่าๆ แล้ว พักงานพักก่อน พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ พรุ่งนี้น่าจะมุงหลังคา มื้ออื่นได้มุงเนาะน่ะด้วงเนาะ ครับ ว่าซั่น แสดงว่ามื้ออื่นได้ชมความงามแล้ว มื้อนี้ก็งามแล้วครับ ในโครงสร้าง ช่างด้วงบ้านนาสามัคคีพร้อมทีมงานครับ ก็มีช่างชายคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งช่างอะไรนะ
ใจครับ
สุดใจ เจ้าพ่อเมืองยะลาว่างั้น ทราบข่าวว่าเมื่อก่อนไปเป็น RKK อยู่ยะลา ตอนนี้เบื่อ RKK แล้วมาทำงานช่างดีกว่าว่างั้น โอเคไหมช่างใจ โอเค นี่ครับ ถ้ากำลังตามจับอยู่ก็นี่นะครับ เนี่ย นั่งอยู่นี่แหละ
นครเบตง นคร
เบตง เบตง ล้อเล่นกันครับ
ส่งกลับมาจากนครเบตง
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณทีมงาน ตอนนี้กำลังคลายเส้นกันอยู่ สวยงามครับ พรุ่งนี้มุงหลังคาครับ สวัสดีครับ